สวัสดีค่ะทุกคน พามาดูต้น ถั่วฝักยาวนะคะ ได้กินแล้วนะเนี่ย ไม่รู้ใครเอามาเหน็บไว้ให้ <laughs> แต่ได้กินเป็น10 ฝักแล้วอะค่ะ ได้กินเก็บกินทุกวันวันละ2-3 ฝัก มันโตแล้วเราก็เก็บกินโตแล้วเราก็เก็บกินนะคะ ออกเยอะเหมือนกันนะ นี่นะ พอได้เก็บกินอยู่นะคะ อันนี้น่าจะกินเก็บกินได้แล้วเนาะ เนี่ย กำลังเริ่มแก่เลย กำลัง เยอะเหมือนกันค่ะ ชะอมอยู่สวยไหม เนี่ยฝั่งนี้ก็มี เนี่ยดูสิ พอได้เก็บกินอยู่ เฮ้ยสบาย ดูต้นอยู่สิ <laughs> ใหญ่มากเลยนะ ต้นกะเพรา <laughs>